สวัสดีจ้า Gone สาวเกาะชาแนลมาแล้วจ้า อันนี้จะเป็นผักบุ้ง EP 3 เป็นแปลงสุดท้ายของปีนี้จ้า สิ้นสุดของปีนี้เด้อจ้า ผักบุ้งเฮาสิตัดไปส่งก่อนปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ สิ้นสุดแล้วจ้า <laughs> สิ้นสุดของปีนี้เนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้งเนาะ EP 3 ผักบุ้งของปีนี้ หญ้าก็ฮกแน่เด้อจ้ะ พุ้นน่ะ หญ้า เพราะว่าเป็นดอกหญ้าอันนี้เนาะ นี่เป็นดอกหญ้านี่ หญ้าหลาย หญ้าฮก แปลงนี้หญ้าฮก <laughs> แต่เฮาบ่เป็นหยัง เฮาตัด เราตัดจ้า เราตัด เราตัดไปขาย ตัดแล้วเฮาก็จะค่อยถอนหญ้า แปลงต่อไปนั้นเฮาก็สิถอนถิ่มเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าอัน พอแล้ว หรือว่าเฮาสิเอาพันธุ์เนาะ คันเป็นดอกซั่นเอาพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ คันเป็นดอกซั่นของเฮาเอาพันธุ์ไว้เนาะจ้ะเนาะ แม่นบ่ <laughs> ลองเอาพันธุ์เบิ่งกันนะ สิเป็นจั่งใดเนาะ แม่นบ่ นี่จ้ะ เขายาวแล้วเนาะ พุ้น ยาวแล้ว ยาว ยาวคักแล้ว เฮาตัดไปขายสิ้นปีนี้จ้า ผักบุ้งเนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้ง EP 3 บวกกับหญ้างามแข่งกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ ขอบทางนี้บ่ค่อยงามปานใด แต่บ่เป็นหยัง มาถ่ายผักบุ้ง EP 3 ให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แปลงงาม แปลงบ่งามแน่ มันก็สิมีแปลงงาม แปลงบ่งามอยู่เด้จ้ะ ผักบุ้ง หญ้าฮกแน่ <laughs> หญ้าฮกแน่เนาะจ้ะเนาะ ผักบุ้ง EP 3 จ้า พามาชมผักบุ้ง แปลงนี้ลองเอาพันธุ์เบิ่งเนาะ เพราะมันเกิดดอกไหมจ้ะ ก่อนตัดได้สามเทื่อแล้วเนาะ ก็เลยจ่งไว้ มื้อนี้เฮาก็สิเอาพันธุ์เบิ่ง <laughs> ทดสอบ ทดสอบ คันเกิดดอกเฮาเอาพันธุ์ <laughs> นี่จ้ะ แปลงหนึ่ง หญ้าฮกแน่ อันแล้วแต่ขี้ดิน แปลงงาม แปลงบ่งามเนาะจ้ะเนาะ นี่ แปลงนี้งามส่วนเดียวเด้อจ้ะ แปลงนี้ สิตัดสองแปลง หญ้าฮก โอ้ หญ้าฮกเด้อจ้ะ ก่อนเฮ็ดอันเวียกมื้อละ 2 ชั่วโมงนี่เฮ็ดแต่ตอนเช้า ตอนแลงมาจัก ตอนแลงมาไปหาอัดคลิป ทันโดนตะเว็นตกดิน <laughs> เฮ็ดเวียกอันแต่ตอนเช้าซื่อเนาะจ้ะ ก่อน ตอนเว็นมาก็แดดออกเนาะจ้ะ แดดออกก็เลยอยู่บนบ้านหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นไปเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ <laughs> EP 3 จ้า ผักบุ้ง นี่จ้า ผักบุ้ง เป็นพันธุ์ของฟิลิปปินส์เนาะจ้ะ นี่งามโซนเดียว ฮอดนี่ โซนนี้บ่งามเป็นจั่งใดคั่น ปลูกพร้อมกันนี่จ้ะ หดปุ๋ยคือกัน หดปุ๋ยคือกัน อันนั้นงามโซนเดียวเป็นจั่งใดกัน นี่จ้ะ มันก็อันห้างเทื่อมันก็มีหม่องงามหม่องบ่งามเนาะจ้ะเนาะ ขี้ดินแปลงเดียวกัน งามอันแต่โซนทางพุ้น เป็นจั่งใด งามแต่โซนทางพุ้น <laughs> แปลกว่าจ้ะ แปลงเดียวกัน ปลูกคือกัน รดปุ๋ยคือกัน รดปุ๋ยพร้อมเดียวกัน มื้อเดียวกัน นี่จ้ะ ข้อแตกต่างเนาะจ้ะเนาะ ห้างเทื่อก็งามแน่ ห้างเทื่อก็บ่งามซี้นะจ้ะ แม่นบ่ แม่นบ่จ้า <laughs> บักถั่วก็งามเลย มันทางพี้ ป่าเตย อันนี้ก็กล้วยหอมเนาะจ้ะเนาะ กล้วยหอมแฟนก่อนเอาแยกมาปลูก ตะไคร้ ตะไคร้ปลูกได้ 2-3 เดือนแล้วมั้งนี่ ตะไคร้อยู่นี่ ตะไคร้อยู่นี่ตัดแล้วก็ปลูกใหม่เด้ อันนี้กอนี่ตัดแล้วปลูกใหม่เด้นี่จ้ะ กอนี่ตัดไปแล้วเทื่อหนึ่งปลูกใหม่ไว้จ้ะ อยู่นี่อันตะไคร้ก็ว่ามันก็ตัดสี่ห้าเทื่อเนาะ เขาเจ้าปลูกใหม่เรื่อยๆ ปลูกใหม่เรื่อยๆ เงิดหลาย ก่อนก็อัน คันแม่นบ้านเฮาแม่นได้ขุดแล้วปลูกใหม่เนาะ อยู่นี่ตัดแล้วปลูก ตัดแล้วปลูก ตัดแล้วปลูก อันแต่ว่ากอนี่ นี่อันนี้กออันที่สองนี่ นี่บ่ได้ปลูกเด้จ้ะ ตัดแล้วมันปลูกใหม่แม่จ้ะ อันนี้กอที่สองนี่ นี่ตะไคร้กอที่สองเนาะ อันแต่ว่าอันนี้ปลูกใหม่อยู่จ้ะ นี่ปลูกไว้ อันนี้กอกล้วยเป็นกล้วยหอมแม่จ้ะ กล้วยหอม เป็นพันธุ์เตี้ยกล้วยหอมๆ อันที่นำห้างแม่จ้ะ แฟนก็หัวแต่มาปลูกได้ 2-3 เดือนมั้ง หน่อก็โป่งแล้วกล้วย หน่อกล้วยก็โป่งแล้ว อันแยกมาปลูกหน่อได้กินแล้วเคี่ยหนึ่ง ได้กินแล้วเคี่ยหนึ่ง มันก็เลยเอาแยกมาปลูกอีกกล้วยหอมมันนี่ หน่อโป่งแล้วได้ 2-3 เดือนแล้วมั้งกล้วย แต่ว่าตะไคร้ เงือดตะไคร้อยู่ประเทศนี้ <laughs> โป่งใหม่ นี่ ต่ออันตะไคร้ต่อสองนี่นี่ยังงาม โอ้ย เงือด เงือด เงือดตะไคร้อยู่ประเทศนี้ ตัดแล้วโป่งใหม่เนาะจ้ะ <laughs> งามเนาะตะไคร้ อันนี้อันผักอีตู่แก่แล้วจ้ะ ปล่อยเขาแก่แล้วหลาย ผักอีตู่ปลูกง่ายง่ายอยู่นี่หลาย กิน มีแต่หมู่ก่อนกินเนาะ บ่มีคนไทยเนาะจ้ะ ก็เลยปล่อยเขาแก่ให้เขาโลนนำแถวนี่ล่ะ อันนี้อันกะตะไคร้ ตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ ตะไคร้ อันนี้กะตะไคร้กัน กะตัดแล้วว่ามันก่อนตัดสองเที่ยวนี่ ก่อนนี่ <laughs> ตัดสองเที่ยวแล้วปงใหม่ อันนั้นก็ตัดสองเที่ยวแล้วปงใหม่ อันนี้กันบักพร้าวเด้อ ต้นบักพร้าว เหง้าบักพร้าว <laughs> ตัดแล้วปงใหม่ <laughs> ตะไคร้เนาะ มึงไง สวน พาชมสวนเด้อจ้ะ อันนี้เป็นฮาวตากผ้าเนาะจ้ะเนาะ ฮาวตากผ้า คนอันซักผ้าด้วยมือเนาะจ้ะเนาะ เป็นฮาวตากผ้า <laughs> ขาดนะ อันนี้ป่าเตยเนาะจ้า ป่าเตย ผู้ใดสิเอาเตยไปเฮ็ดขนมมาเอาเด้อจ้า เตยหลายๆ ตัดถิ่มแล้วก็ปงใหม่ <laughs> ตัดถิ่มแล้วก็ปงใหม่ บ่มีผู้ใดอันนั้นกินนำหมู่ก่อนเด้จ้ะ แต่หมู่ก่อนเฮ็ดกิน บัดนี้กินบ่ทันเนาะ ที่จริงหม่องนี้นี่สิเป็นทางย่างเนาะ หม่องนี้สิเป็นทางย่างเด้จ้ะ เตยเขาก็สอดออกมาแล้ว <laughs> ตัดถิ่มแล้วก็ปงใหม่ ตัดถิ่มแล้วก็ปงใหม่ อันหามาปลูกเนาะจ้ะ หามาปลูก แต่กี้มีอันร้านอาหารร้านนั้น เพิ่นสั่งอันเอาไปหุงข้าวหอมเนาะจ้ะเนาะ บัดนี้อันเพิ่นอันลาออกจากงานแล้ว อันบัดนี้คนเกาะอยู่นี่เขาเจ้ากินบ่เป็นจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยปล่อยไว้จั่งซี้ล่ะ เจ้าของก็ได้เฮ็ดขนมแหน่ ได้ใส่นั่นใส่นี่แหน่ หอมแหน่จั่งซี้นะ <laughs> นี่จ้ะ พาชมสวนเด้อจ้ะ พาเบิ่งผักบุ้งอะ ได้เห็นสุสิ่งสุอย่าง <laughs> ได้เห็นเตย ได้เห็นเตยเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็กะเพรา กะเพรานี่ก็ขึ้นซุหม่อง ปลูกง่าย หลายเด้อจ้ะ กะเพรา กินแค่สองคนหนึ่ง หลาย กะเพราหลาย ปล่อยไปเลย เพราะว่าหลาย อันนี้ก็อัน อิหยังก่อ ฝรั่งขี้นกนี่ ฝรั่งขี้นกปล่อย ปล่อยเขาปงเอาโลด <laughs> มันหลายไหมจ้ะ กะเพราฝั่งทางพู้นก็มีหลายหลาย กินบ่ทันเนาะจ้ะเนาะ กะเพรา ปล่อยเขาไปโลด เพราะบ่มีไผกินซอยเนาะจ้ะเนาะ มีแต่หมู่กวนกิน เขาเจ้าอยู่นี่กินบ่เป็นเด้อจ้ะ อันนี้โหระพา โหระพาเขาเจ้ากินเป็นอยู่จ้ะ แต่หังตัดไปพอได้ พอได้ อัน หอมเปรย์จ้ะ หอมเปรย์ เบิ่งหอมเปรย์ หอมเปรย์งามงามอยู่นี่ อันนี้เป็นยอดแล้วเขาก็สิโลนอยู่นี่ นี่เบิ่งหอมเปรย์ก็โลนอยู่นำนี่เนาะ หอมเปรย์ก็โลนอยู่นำแถวนี้แหละจ้ะ หอมเปรย์เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อันนี้อิหยังเนาะ ผักเป็ด ผักเป็ดญี่ปุ่นว่าซั่นว่า จ้ะ ผักเป็ดญี่ปุ่น จ้ะ ผักเป็ดญี่ปุ่น อันนี้ก็หอมเปรย์ ผักเป็ดญี่ปุ่น ผักเป็ดญี่ปุ่นปลูกง่ายง่าย อันนี้ก็หอมเปรย์ หอมเปรย์ หอมเปรย์ ปลูกในกระถางไว้เนาะ มันเป็น อันนี้ก็ต้นพริกน้อย ต้นบักหุ่ง เบิ่งหอมเปรย์ อันแฟนก่อนเอาในมาหว่าน ปึ๊บ นี่หอมเปรย์ แฟนก่อนเอาในมาหว่าน อันหอมเปรย์เนาะจ้ะเนาะ นี่หอมเปรย์ หอมเปรย์ ในหลายๆ เนาะ ในหลายๆ เขาก็โลนนำแถวนี้แหละจ้ะ โอ้ เต็มอยู่ เบี้ยน้อยๆ เขานะ โลนนำแถวนี้แหละจ้ะ <laughs> ง่ายๆ ไปเลยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้บักหุ่ง เบิ่งบักหุ่ง จะบักหุ่งกลายพันธุ์ <laughs> จะกลายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ เป็นบักหุ่งแบบนี้เลยเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวคลิปจะยาว ก่อนจะไปแล้ว จะให้เบิ่งบักหุ่งตัวนี้ก่อน เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป นี่จ้ะ เบิ่งบักหุ่งกำลังเป็นหมากเนาะจ้ะเนาะ กำลังเป็นหมาก โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ก่อนในเด้อจ้ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ทุกกำลังใจเลย <laughs> เดี๋ยววันหลังจะพามาชมสวนใหม่ ไปตัดผักบุ้งก่อนจ้ะ พุ้นนะ กองเตรียมพร้อมที่จะตัดผักบุ้งแล้วจ้า สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ผักบุ้งของเฮา ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้กล่องกว่าๆ เอากำใหญ่ๆ จังซี้เลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจังใดก็ได้ขึ้นตาชั่งคือเก่านี่จ้ะ สวยๆ งามๆ นี่จ้ะ อีกกล่องหนึ่ง อันนี้เต็มกล่องเนาะจ้ะเนาะ บ่ยัดคักจ้ะ เดี๋ยวมันสิหนัก เดี๋ยวจะหนัก เดี๋ยวจะหนัก นี่จ้ะ สวยๆ งามๆ อันนี้จ้ะ ตัดเอาใส่กล่องจังซี้เลยค่ะ เอาใส่กล่องแบบนี้เลย พร้อมที่จะนำส่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวมัดผักบุ้งแล้วๆ เดี๋ยวพันตะไคร้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพันตะไคร้ นี่จ้ะ วันนี้เตรียมผักขายค่ะ ผักบุ้งสวยๆ งามๆ ได้กล่องกว่าจ้ะ มื้อนี้ได้กล่องกว่า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ เตรียมเอาผักไปส่งวันสุดท้ายของปีนี้ค่ะ ปีหน้าค่อยพบเจอกันใหม่ นี่จ้ะ ที่แรกก่อนว่าสิไปนำ บ่ได้ไป ว่าเด็กน้อยแล่นล้มเจ็บขาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปนำจ้อย โอเคค่ะ วันสุดท้ายของปีแล้วค่ะ ที่จะไปส่งผักวันของปีนี้นะจ๊ะเนาะ เว้าผิดเว้าถูกเว้าหลงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ว่าสิไปนำเพิ่น เพิ่นให้เพิ่นไปผู้เดียวโลด ปีหน้าก่อนค่อยเข้าเมืองคั่น บ่ได้เข้าเมืองครึ่งเดือนแล้วจ้ะ ก่อนบ่ได้เข้าเมืองครึ่งเดือนแล้วจ้ะ เพิ่นไปผู้เดียวของเพิ่นเนาะจ้ะ ปีหน้าก่อนค่อยเข้าเมืองก็ได้คั่น <laughs> ที่แรกก็ว่าสิเข้าเมือง จ้ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไปผู้เดียวเนาะจ้ะเนาะ เข้าเมืองผู้เดียว จวดไปแล้วจ้ะ จ้ะ วิธีการที่เราเข้าเมืองเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ ไปแล้ว ไปเบิ่งเด็กน้อยเล่นน้ำต่อจ้ะ เด็กน้อย นั่งเฝ้าเด็กน้อยเล่นน้ำก่อนจ้ะ พู้นสมุนของเฮาสามตัวอยู่พู้นจ้ะ ไปเฮ็ดหยังอยู่ทางพู้นบุ ตัวหนึ่งนอนอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ อีกตัวหนึ่งพู้นอยู่พู้นนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ